ไต้หวันวันที่3เรากำลังจะเดินไปหอรำลึกเจียงไคเชก ถึงแล้วหอรำลึกเจียงไคเชก
You รู้ ใช่ สร้างเพื่อรำลึกถึงนายพลเจียงไคเชกซึ่งเป็นประธานาธิบดีคนแรกของไต้หวัน
เฮ้ยเดี๋ยวนะนี่พูดอะไรอ่ะนี่พูดอะไร
อ้าวพูดที่เป็นสาระไง
พูดข้อมูลทำไมยังไม่ได้ถามอะไร
ก็เตรียมไว้ก่อนอ่ะ
ไม่ได้ถาม
รีบทำกันบ้านรีบ
คือ รีบอ่ะรีบพูดไปเกินอันนี้รีบเกิน
ทำกันบ้านมา
อ่า
อ๋อคือวันนี้คือ
เจอกลัวลูกทัวร์ไม่ประทับใจ
มี กติกาว่า แต่ละคนก็จะต้องพูดข้อมูลที่มีสาระ อย่างละหนึ่งอย่างละหนึ่ง
เร็วๆเดี๋ยวลืม
ได้ละผมได้ละ
แต่ว่าตะกี้ไม่นับ
กินไม่น้ำโอ้โห
เร็วๆเดี๋ยวลืม
แต่ตะกี้ไม่นับ
แน่นแน่นเนื้อเนื้อเลยนะ
โอเคตอนนี้เราก็มาถึงแล้วหอรำลึกเจียงไคเชกนะครับ โอเคถึงแล้วนะครับ มามีคนพร้อมให้ข้อมูลแล้ว ข้อมูลแรกของวันนี้ที่เป็นสาระสำหรับหอรำลึกเจียงไคเชกใช่ไหม
ใช่
โอเคมีอะไรบ้างนะ
ก็เท่าที่ไปอ่านดูนะก็เป็นหอที่สร้างเพื่อระลึกถึงจอมพลเจียงไคเชก
โอเค
ซึ่งเป็นประธานาธิบดีคนแรกของไต้หวัน
แค่นี้
มีอีกเสียชีวิตในปีพ.ศ.
โอเค
2518นะแล้วก็ถัดจากนั้น1ปีไต้หวันเขาก็เลยสร้างเป็นอนุสรณ์สถานที่นี่
โอเค โอเคนี่ก็คือหอนี้นะครับอยู่ข้างหลังเรา
อืม ใช่
ได้แล้วหนึ่งข้อมูลสำหรับสาระดีๆของวันนี้โปรดติดตามได้ใน EP หน้า <laughs> เพราะเรามีน้อยสาระเราต้องค่อยๆค่อยๆปล่อยค่อยๆปล่อย ถึงแล้ว เราจะให้ข้อมูลอย่างที่สองของวันนี้แต่ไม่เกี่ยวกับที่นี่ได้ไหมอ่ะ
ได้
ที่ไหนก็ได้พี่เอาเลย
วันนี้เป็นวันที่13เมษายนใช่ไหมแล้วเป็นวันเสาร์ใช่ไหมเมื่อวานอ่ะเราคุยกันเรื่องเสาห้า
ใช่
25
รู้แล้วเสาห้าคืออะไร
ก็คือ
มี5เสา
เดี๋ยวให้ทายก่อนคืออะไรนะเสาห้าคืออะไรนะ
เดือนนั้นมี5เสา
อ๋อเดือนนั้นมี5เสาแล้วเป็นเสาที่5ใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
อันนี้ทายว่าอะไร
ห้าเสาน่าจะหมายถึง
เสาห้า เสาห้า
เสาห้าน่าจะหมายถึงวันเสาร์ที่ห้าตามจันทรคติ
เฮ้ยนี่ใกล้เคียง
เฮ้ยสุดยอดว่ะ
เดามั่ว
เป็นวันเสาร์ที่ตรงกับ
ดูมีสาระกว่าเราอีก
ขึ้น5ค่ำเอ้ยแรม5ค่ำเดือน5
ๆอ๋อ
เออถ้าแรม5ค่ำเดือน5แล้วตรงกับวันเสาร์อะวันนั้นถือจะเป็นวันเสาร์5ซึ่งวันเนี้ย13เมษายน67เนี่ยเป็นวันเสาร์5
เสาห้า
ซึ่ง ใช่ซึ่งวันเสาร์5เขาบอกว่ามันเป็นวัน เขาบอกว่ามันเป็นวันที่ เขาเรียกอะไรนะฤทธิ์แรงอะ
อ่า
เป็นวันที่แรงแรงทาง
ความเข้มข้นทางด้าน
ไสยศาสตร์เหรอ
ดวงเคราะห์อะไรอย่างเงี้ยเหรอ
เออใช่ประมาณนั้นอะเคราะห์ดวงแรงอะไรเงี้ยเพราะนั้นเขาจะเป็นวันที่เขาจะมักจะปลุกเสกของขลัง
อ่า อ่า
อ่า แต่ว่าวันนี้จะไม่เหมาะกับการทำพิธีมงคลทั้งหลาย
อืม
ขึ้นบ้านใหม่สมรสอะไรเงี้ยจะไม่เหมาะ
อืม
แต่เหมาะกับการทำเครื่องรางของขลัง
อ่า
เพราะนั้นนี่คือเสาห้าโอเค
โอเคเข้าใจ
โอเค พอเดี๋ยวสาระหมดเอาแค่นี้พอ ตอนนี้เราอยู่ที่สระเต่าเดี๋ยวเรากำลังจะเดินไป
สระเต่า
gift เราจะกำลังจะเดินไป gift shop ใช่ไหมแต่ว่ามีคนเตรียมข้อมูลไว้แล้วเพราะว่าจะแพ้ไม่ได้เห็นตะกี้แบบ
อ๋อ
search แบบ
จริงจังครับ
จริงจังมาก
ใช่
<laughs> โอเค
เพราะว่า
ไหนลองเล่าซิลองเล่า
เดี๋ยวขอ background เป็นแบบ อนุสรณ์สวยๆได้ไหมครับ เนี่ย
Background
นี่ยังยืนตรงไหม
เห็นไหมอ่ะ
เห็นอยู่เห็นอยู่
อ่า
ไกลๆลิบๆเดินเข้ามาใกล้ๆไมค์หน่อย
ได้ครับได้
อ่า
อ๋อโอเคครับ เขาเรื่องของเรื่องมันก็จะมีตะกี้เราเดินไป
อ่า ขอบคุณมาก
อ้าวจบแล้วโอเคครับได้ครับ
ยัง เอาเร็วๆสาระ
ตะกี้เราเดินไปมีดอกมีลูกบ๊วยอยู่พี่ยูเขาหยิบลูกบ๊วยมาแล้วก็สงสัยว่าดอกไม้ประจำชาติของที่นี่มันคืออะไร
รูปบวย รูปบวย อ่าฮะ
จริงๆมันคือดอกบ๊วยหรือดอกพลัม
อืม
คนจีนเรียกว่าอะไรนะเหมยฮัว
หัว
โอเคข
เหมยฮัว
อบคุณสำหรับข้อมูล
เฮ้ยมันมีเหตุผลนิดนึง
อ๋อยังไม่จบนะได้
ว่าทำไมเขาเลือกดอกบ๊วยเป็นอะไรนะดอกไม้ประจำชาติเขา
ประจำชาติโอเค
เขาบอกว่ามันมีความแข็งแรงเข้มแข็ง
อืม
อย่างในตอนฤดูแบบที่หิมะหนักๆดอกเหมยวาเนี่ยก็ยังแบบสามารถเบ่งบานได้
อ๋อ
เขาเลย บอกว่ามันเป็นสัญลักษณ์ความเข้มแข็ง
ขอบคุณมากสำหรับข้อมูล
โอเคจบครับ
แอบเห็นอะ
อ๋อจบแล้ว
จบแล้ว
ที่สะพานมีดอกเหมยฮัวไหมที่สะพานมีไหม
<laughs> จบแล้ว
เห็นกลมๆไหม
อ๋อมันจะมีตามจุดต่างๆใช่ไหมโอเคเดี๋ยวภารกิจต่อไปเราจะไปตามหาสัญลักษณ์ประจำประเทศนี้
เราเจอแต่ลูกบ๊วยที่ตกตามพื้นอ่ะ
ด ดอกเหมยฮัวโอเคไป
อ่า
น่ารัก กบฉี่เหรอ กบฉี่แรงมาก อะไรนะอะไรนะ
ที่หินเนี่ยดอกบัวเนี่ย
อ๋อดอกบัวที่บอกอ่ะไหนไหนไหนลองเจ้าของ
จะพูดไหมเนี่ย
story สิ
ภารกิจตามหาดอก
present สิ present
นี่ครับหนึ่งใน symbol ของเขาในการสร้างนะมีเนี่ยดอกบ๊วย
บอกว่าของ
อ๋ออันนี้คือดอกบ๊วย
และก้อนรอบๆนี่อะไรก้อนเมฆเหรอ
น่าจะเป็นเมฆใช่
อ๋อ
เมฆหมายความว่า
น่าจะเป็นตัวแทนแบบสวรรค์สูงส่ง
อ่า
โอ้
อะไรประมาณ
พี่ต้องลองชิมหน่อยนะ
เพราะว่า
เขาบอกว่าเค็มใช่ไหม
เอาลิ้นแตะๆ อืม
ลักษณะคล้ายๆกับทอฟฟี่เซี่ยงไฮ้รสบ๊วยที่เรากินตอน
พี่บิ๊กลองดูนะ
อ๋อบ๊วยจะ
เด็ก
เออ
เค็ม
พี่ต้องลองนะ
อ๋อ ถือว่าได้สาระเยอะ ตอนนี้อยู่ไปรถเมล์เนาะเดี๋ยวเราจะไปวัดหลงซานใช่ไหม
วัดหลงซานใช่ครับ
โอเคนี้รอรถเมล์สายอะไรอ่ะ
ไม่มีตัวเลขครับแต่ว่า
โอเคงั้นเดี๋ยวดู stop นี้ก่อน
อันนี้ครับ
นี้ยังไงนะ
อีกกี่นาทีอะ
บรรยายหน่อยป้ายนี้อ่ะเข้าไป
อันนี้ไหนพี่ยูลองออกเสียงนี้สิครับแบบบ้านๆเราอะแบบภาษาอังกฤษอะ
อ่า
ๆรีไนแอนเฉาออกซิ่ง
อ๋อใช่ใช่ใช่แต่จริงๆเขาบอกแท็กซี่ไม่รู้จัก
ใช่
ต้องออกเสียงว่าเหรินอ้ายเซาชิง
ใช่เหรอ
ใช่ครับ
<laughs>
แท็กซี่นี่อ๋อเลย
โอเค อ่ะเดี๋ยวจะเชื่อแล้วกัน
ใช่
ของเยอะของเยอะ นี่ไงใช่ปะ
ไหนมีบัวลอยเย็น
แล้ววัดหลงซานเนาะ
หลงซาน Temple
โอเคเขาบอกว่าวัดหลงซานนี่แปลว่า อะไรนะ
แปลว่าอะไรนะ
หลงแปลว่ามังกร
อ๋อ
แล้วก็ซานแปลว่าภูเขา
ซานแปลว่าภู อ๋อ
ก็แปลว่ามังกรภูเขาถูกไหม
อันนี้ประตู เนี่ยประตูมังกร
ประตูอะไร ใช่ไหมประตูมังกรใช่ไหม
ใช่
เข้าไปดู
เนี่ยอ่านว่ามังกรเนี่ย
หลงเหรอ
ผมไม่รู้หรอกแต่ผมเขาบอกว่าให้เข้าด้านขวาประตูมังกรออกด้านซ้ายประตูเสือ
อ๋อเข้าด้าน อ๋อจริงเหรออ๋อเหรอ ด้านขวาอันนี้คือเราจะเข้าด้านขวาเป็นประตูมังกร
ใช่
อันนี้เป็นไป research มาแล้วใช่ไหม
ใช่ครับทำการบ้านมาเล็กน้อย
โอเค นี่เคล็ดนี้เอาไว้มันจะช่วยอะไรเรามั่ง เข้าประตูมังกรออกประตูเสือ
คงเป็นแค่ ความเชื่อที่ทำให้เรามีความสุขเล็กน้อย
สมหวังไหมสมหวังไหม
อย่างน้อยก็ขอให้เรามีแต้มวันนี้
<laughs> มีแต้มมีแต้ม
มีแต้ม มีแต้ม
นี่วัดสวยอยู่นะ
สวยครับเออดูค่อนข้างละเอียดเนาะ เสาอุ้ยเสาสีดำเพิ่งเคยเห็นเนาะ ปกติเห็น
ไปดูเทพข้างหน้าก่อนไหม
เห็นสีแดง
ดู
ใหญ่
ลองไหมลองไหม
แล้วต้องยกทั้งกระบอกเลย
ลองไปข้ามไป
ผมว่าเดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขามาจับผมแน่เลย
เพราะคนคน
ลองไปลองเซียมซีหน่อย
เสียมเลยเหรอ
เซียม
เราต้องขอเรื่องอะไรอ่ะ
นี่ไง เซียมซีอ๋อนี่ไง หยิบไม่ต้องให้ยาว หยิบ กวนๆก่อนนะ ได้อะไร
อ้าวไม่มีเบอร์
ข้างล่างมั้งนี่ไง
อ๋อ
43
43พี่อยู่แปลว่าอะไร
43เบอร์43อ๋อแล้วก็ไปหยิบใบตรงนั้น โอเคงวดนี้นะ43นะให้โชคให้โชค
สมมติว่ายูลองหยิบ
ลองหยิบลองหยิบ ถ้า43อีกซื้อเลยอ่ะ ปึ๊บเท่าไหร่
85
85 85เขาบอกว่าให้เอากระเป๋าตังมาวนตรงกระถางธูป
กี่รอบอ่ะ
ไม่รู้ว่าวนๆอย่างเงี้ยวนๆ
เอาไปลองทีแล้วมา
ได้แล้วล่ะ ได้ละ ตังจะต้องเข้าแน่ งวดนี้ตังจะต้องเข้า เฮ้ยเอากระเป๋าไปวนมาเอากระเป๋าไปวน
110 ล้านก็เป็นของผมครับ
เฮ้ย อย่ามาแย่งโชคกันนะ
หนีบอันนี้ไปด้วย
เดี๋ยวจะไปวน
ไปหมดเลย
รอบกระถางธูป วันนี้มามูจ้า ไป มามูวันเสาร์5จะต้องได้แล้วล่ะ โชค
เขาคงมองว่า ปกติเขาก็เป๋าตังค์มา
<laughs> สิงโตสิงโต
มาเป็นคู่เลย
องค์นี้นะข้างหลังนะ เทพองค์นี้
ชื่อว่าอะไรนะ
เทพแห่งความรักเหรอ
ใช่ที่เป็นเรื่องของความรักครับ
ขอเรื่องความรักใช่ไหมตามที่รีเสิร์ชมา
ใช่ ตามที่ research มา
ไหนลองเล่าลองเหลาไหนเหลาหน่อย
เขาบอกว่า ก็ ให้เซ้งป่วยที่มีหงายคว่ำคว่ำหงาย
เซ็งป่วยเขาหยิบเซ็งป่วยให้หน่อยหยิบเซ็งป่วย
อ่า เดี๋ยวนะ
เซ็งป่วยแล้วไงต่อ อันนี้คือเซ็งป่วย
ก็เขาเรียกว่าไงให้ไปไหว้เทพเย่เหล่าหรือผู้เฒ่าจันทรา
เย่เหล่าอ๋อนี่เย่แปลว่าดวงจันทร์อันนี้แหละ
หรือผู้เฒ่าจันทราโดยวิธีการขอพรให้หยิบเซ้งป่วย
ของผู้เฒ่าจันทรา
ที่มีรูปพระจันทร์เสี้ยวประกบคู่ในมือถือไว้บอกชื่อนามสกุลวันเกิดอายุที่อยู่อย่างละเอียดอธิษฐานขอพรอยากได้คนรักแบบไหนหน้าตายังไงบอกท่านไปเลย
โอเค
จากนั้นถามเรื่องความรักที่อยากทราบและ
โอเค
ทำการขอได้แดงมาโยนไม้เสี่ยงทายโดยผลการโยนก็จะมีความหมายว่าความหงายใช่ได้ถ้าความไม่ได้โยนต่อถ้าหงายหงายไม่รู้ไม่แน่ใจให้โยน
โอเค ถ้าอยู่ตามทางโอเคภารกิจนี้คือจะมาขอคู่ใช่ไหม
อืลองโยนดูก็ได้ครับว่าจะมีไหมอะไรอย่างนี้
ลองถามดู ได้
ต้องโยนสูงแค่
เอาเป็นว่าวันนี้น่าจะได้
สูงถ้าสูงไปเดี๋ยวมันจะอยู่ติดอยู่บนหลังคา
เพราะว่า
ใช่
<laughs> อย่าโยนสูงมากแต่พี่ว่าน่าจะได้อยู่นะ
ครับ ได้อยู่ไหมพี่
ขอไหมขอกับท่านผู้ชม
เดี๋ยวลองขอดูได้เนาะ โอ้โอเคโอเค
<laughs> ยังไม่โยน ขอเยอะสเปคเยอะคนเนี้ย โยน ยังไงนะอุ้ยความหงายนี่
เฮ้ยใช่ครับ
ใช่โอเค ถือว่าได้ผล ขอบคุณด้วยขอบคุณ เย้
เรียบร้อยความไง
เดี๋ยวจะไหว้แบบชาวไต้หวันของแท้ ไหว้แบบชาวไต้หวัน
ใช่เหรอ เขาต้อง
โอ้ตลาดใหญ่ ตลาดนี้อยู่หลังวัดหลงซานไม่เคยมาเลยอ่ะ มาไทเป3 ครั้งไม่เคยมาตลาดนี้ โอเค ไปหาข้าวกิน Thank you. ให้ดูแถว ร้านชื่อร้านอะไรนะ ร้านชื่อร้านอะไร
หยวนฟางหัวเป่า
โอ้โห แถวจ้า
ยาวๆ หัวเป่าไอหยวนฟางเนี่ยเป็นชื่อ
เจอพี่ยูแล้ว นี่อะไรอ่ะ นี่อะไร
ต้มเนื้อ ตอนแรกดูในเมนูแปล Google Translate เขาบอกว่าเป็นเนื้อทอด แต่พอสั่งมากลายเป็นต้มเนื้อ
เนื้อต้ม อ๋อ
ก็อร่อยดี
แต่ดูน่ากินนะ
ลองชิมก่อนไหมล่ะ แล้วเมื่อกี้กินไปกี่ชิ้น
เฮ้ยเรารู้แล้ว ต้มเนื้อ
ต้มเนื้อ
เนื้ออะไรรู้ไหม ที่ร้านเขานี่คือร้านเขา
เนื้อหมูนี่เอง
และร้านเขาก็จะมีเนื้อนอนอยู่ข้างล่าง นี่คือเนื้อที่จะต้ม
ไม่น่าหลับตอนมา
ปลาหมึกน่ากิน เอาเปล่าอยู่ ไม่เอาเหรอ เอา มาดูเฉยๆ
เอาพี่ไม่ปวดท้องอ่ะพี่เผื่อนะ
ปลาหมึกก็น่ากิน ตะกี้ซื้ออะไรมานะตะกี้ซื้ออะไรมา
มันคือขนมไข่ แล้วก็มัน อันนี้เป็นรส original
มันชื่อภาษาอังกฤษมันเลยนะแมงก้า อะไรสักอย่างปะ
ชื่อภาษาอังกฤษคือแมงก้า
แมงก้าอะไรเห็นแวบ
มันก็คือขนมไข่บ้านเราอ่ะ
อ่า
ขนมไข่อ่ะ
โอเคอร่อย
อร่อยนะหอม
ลองชิมลองชิม ลองชิมลองชิม
ๆผมว่ากระดูกนะ
อาชน
ชนครับ
รีวิวหน่อยรีวิว
อืม กรอบนอกนุ่มใน
โอเครสชาติ
หวานหวาน
เหมือนแพนเค้ก
หอมมันมัน
โอเค
แต่มีความกรอบข้างนอก
โอเค
พอเล่นตอนแรกนึกว่าเกมต่อสู้ป่าเล่นตัวติด
เจอติ คนแก่ชอบเล่นเจอติเอ้า
ใครเครียด
เรากลับมาที่วัดหลงซานนี่
หลงซานเทมเพิล
อันนั้นคืออะไรอ่ะขอข้ามไปดูหน่อยแป๊บนึงระวังรถ
ลงแรงนั่งชวน
ข้ามดู
ระวังรถ
ข้ามไปดูของไปไปไป โดนัท
โดนัท
ถ่ายแล้วนี่ไง
อันนี้เป็นเหมือนขนมขิงที่เคยกินตอนเด็กๆ
รีวิวหน้าร้าน
จะลองชิมดูนะ อือหือ อือหือ
ยังกัดก่อน
กัดแล้วกัดไม่เข้า
กันไม่ได้
ไอ้ฟัน ที่อุดฟันมาระวังฟันแตกนะ
<laughs> อร่อย
แข็งมาก
แข็งจริง
อร่อยไหม
เขาทอดจนกรอบ
โอเค
ฟังจากเสียงบทตะกี้แบบร้านไอเนี่ยร้านหอยชัวร์
<laughs> ร้านนี้ก็คิวเยอะ
เนี่ยชัวร์พี่ร้านหอย
เหรอร้านหอยเหรอ
ชัวร์
ร้านดังเหรอ
ดูมาสีฟ้า
อ๋อโอเคหอยอะไร
หอยนางรมอ่ะ
อ๋อเออหอยนางรมจริงด้วยว่ะ
ถ้าต่อแบบนี้ไม่ไหวอ่ะไม่มันต้องให้คนหนึ่งต่อไปก่อน
หอยเชลล์ป่ะ
อุ้ยคิวยาวไปถึงนู้นเลยเหรอโอ้ยคิวไปถึงนู้นเลย ตายตายถ้าคิวขนาดนี้
ว่าทนไม่ไหว
ไม่ได้นะก็ต้องแบบ
<laughs> ไม่ต่อนะจ๊ะ อ่าใช่ ตลาดใหญ่อยู่นี่คือหางแถวของร้านหอย ไม่ไหวจ้า แต่ วาร์ปมาโผล่ที่ตลาด
เฮ้ยนี่สวยนะ
อะไรนะตลาดอะไรช่วยหน่อย
ตลาดไหนวะ เดี๋ยวนะ ผมก็ลืมแล้ว
<laughs> เป็นการทำคอนเทนต์ที่ไม่เตรียมตัวอะไรเลย
ไม่เคยจำได้เลย
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย ตลาดนี้เป็นตลาด Night Market ตอนนี้5 โมงก็คือกำลังตั้งอยู่
อยู่ใกล้ๆกับโรงเรียนเผิงไหล
แม่งเป็นภาษาจีนอ่านไม่ออก
Elementary School
หนิงเซีย Night Market
หนิงเซีย Night Market
ใช่
ตลาดกำลังตั้งเลย
แต่ของแม่งเยอะจริง
คือร้านไหนที่แบบ คนเยอะก็คือเยอะแบบไปเลย ร้านไหนไม่มีคนก็คือไม่ต้องขายกันเลยโอ้ยอันนี้ก็สวย น่ากินน่ากิน อันนี้อะไรเหมือนเป็น ต้มพะโล้
มันมีแบบไอ้ขาหมูเยอะนะ ร้านแบบ ไอ้หอยทอดนี่มันสุดยอดจริงๆเลย
ถังหูลู่ถังหูลู่ ไข่นกไข่นก โอ้บ๊ายบายหน่อย
เราอ่ะจะต่อคิวสู้ตาย
อะไรวะอ้าวได้อีกแล้ว
เฮ้ยได้ใส่ไปกี่เม็ด2 เม็ดเองได้มา4
2 เม็ด
เม็ด
เราเล่นกันสามเครื่องเลยไหมแล้วเราก็เอามารวมกันเพื่อแลกหมู
อันนี้ เดี๋ยวดูนะบอกกติกาก่อนอันนี้เราใส่4 เม็ดใช่ไหม
4 เม็ด4 เม็ดปั๊บอ้าวคุณ
ใส่ 4 เม็ด แล้วพอเรากดอ่ะมันจะให้ขึ้นสุ่มมา
จะได้คูณเท่า
ว่าคูณเท่าไหร่อันนี้คูณ2ถ้าชนะก็คือ สามารถเนี่ยยิงไปโดนที่มีไฟอ่ะมันจะได้4 คูณ2อ้าวไม่ได้เว้ย
เอ้ ย ขออีกทีหนึ่งพี่
ขออีกทีขออีกทีได้เล่นไปเรื่อยๆ ใส่เท่าไหร่4แล้วก็กด
เอา5ไปเลย
5
เฮ้ย
คูณ2
เอารูไหนดีวะ
คูณ2ถ้าได้ก็ได้ไม่ได้เอาอีกเอาอีกเอาอีก
เอาอีกแล้ว
เอาอีก
โอ้โหตายแล้ว4 เม็ด
มากับผีพนันก็อย่างนี้แหละ <laughs> 4คูณอะไรอ่ะคูณ2อีกแล้วจนกว่าจะได้อ่ะยิงไปยิงไปจนกว่าจะได้
ไม่มันได้แค่ตาแรกอะนะ
ยิงไปอีก เยอะๆเลยเยอะๆเลย
เดี๋ยวกดดู 8 8โอ้โหใส่
โอ้ยคูณ 8 ใส่เพิ่มใส่เพิ่ม ใส่เพิ่ม
เข้าไป
ใส่เพิ่มอ่ะ10 เม็ดเลย
11 เม็ดแล้ว
11 เม็ดอ่ะเดี๋ยวว่าต้องแต่มันมีช่องที่ชนะอยู่ช่องเดียวนะ
นำชัย
จะได้ไหม
เฮ้ย
<laughs> ไม่ได้
ยังวะ เอาพี่ยังได้ไหม
อ้าวโยโย ไปยิงไปยิงเร็ว
ทำไมอ่ะ
ไปยิงยิงยิง
ให้ลอง ก็คืออันนี้
ใส่ลงไปก่อนว่าจะเดิมพันเท่าไหร่
เดิมพัน
เดิมพันกี่เม็ด
เฮ้ยนี่เอากลับไปเล่นห้องได้เว้ย
สี่
4 เม็ดแล้วก็กดตุ่มว่าคูณอะไรนะ
คูณสอง
คูณ 2โอเค ยิง ไม่ได้ไม่ได้เอาจนกว่าจะได้ <laughs> เอาแล้วจ้าผีพนันมาแล้วจ้า5คูณ วิ5คูณ8อยู่นะ
โอ้ยผมเติมไปแล้ว
เฮ้ยไม่เกี่ยว
กี่พี่ คูณเท่าไหร่
คูณสอง
ตะกี้ได้นะเนี่ยแต่ไม่ได้บันทึก
เอาแค่นั้นก่อนก็ได้
ไม่ได้ไม่ได้เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
คูณเท่าไหร่ครับ
คูณ2คูณ2ไม่เป็นไรมันก็จะมีโอกาสเยอะขึ้นเผื่อได้
เฮ้ย
นิดเดียวนิดเดียว
โอ้
อุ้ย6คูณ10
เฮ้ยเติมก่อนเติมก่อน
แต่ว่ามันมีแค่จุดเดียวเองนะ
มันมีช่องเดียวนะ
ไป 12 เมตร
<laughs> อันนี้แสดงว่ากาได้กาเสีย อ้าว <laughs> เฮ้ยแต่บังน้อยล่ะ ไม่ได้